สวัสดีครับ มาต่อกันเลยครับ EP ที่ 43 นะครับ EP นี้ผมก็จะมาสอนการแก้ไขข้อมูลของธนาคารลงฐานข้อมูลนะครับ ซึ่ง EP ที่แล้วนะครับ ผมสอนการแก้ไขข้อมูลของธนาคารนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมได้อัพโค้ดไว้ที่หน้าเว็บไซต์ของผมแล้วนะครับ จะเป็นลิงก์เดิมนั่นแหละครับ ก็คือจัดการข้อมูลของธนาคารนะครับ devtai.com/ เครื่องหมายคำถาม p poland เท่ากับ 996 นะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ จะเห็นคำว่า bank_form_edit.php นะครับ ไอตัวนี้ครับ bank underscore ให้เราตั้งชื่อตามนี้นะครับ เป็นการแก้ไขข้อมูลนะครับ เพราะว่าเรามาดูหน้าโค้ดของเรานะครับ ที่ Shopping Cart นะครับ admin แล้วก็ bank form edit นะครับ จะเห็นคำว่า action นะครับ ผมได้ทำการ action ไปที่ไฟล์ bank_form_edit.db นะครับ แต่ตัวนี้ยังเป็น add อยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนมันจะเข้าไปที่ฟอร์มบันทึกนะครับ ไม่ได้ฟอร์มแก้ไขนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น edit นะครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ก๊อปโค้ดมาก็จริงครับ แต่อย่าลืมการเปลี่ยนชื่อไฟล์ด้วยนะครับ เพราะเวลาผมเห็นลูกเพจทักมา บางทีก็ไม่ได้เปลี่ยนตามผมนะครับ เหมือนก๊อปมาวางแล้วก็รันแล้วพอมีปัญหาก็ทักมาเพจอย่างเดียว แต่ยังไม่ดูคลิปให้ละเอียดก่อนนะครับ ผมก็ฝากตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับ ในเมื่อเสร็จแล้วนะครับ กดเซฟเข้าไปนะครับ ให้เรามาสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเอาโค้ดอยู่หน้าเว็บของผม ก๊อปมาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มาวาง พอวางเสร็จแล้วนะครับ ให้เซฟเป็นชื่อ bank form edit db.php นั่นเองนะครับ แล้วกดเซฟไป โอเค พอได้แบบนี้แล้วกดเซฟ ในเมื่อ bank form edit db เข้ามาแล้วนะครับ ผมจะมาลองแก้ไขข้อมูลดูนะครับ ซึ่งการแก้ไขข้อมูลนะครับ ผมได้เปิดแท็ก p แล้วก็ print r post ไว้นะครับ เพื่อเช็คค่านะครับ คือตัวนี้นะครับ โอเค ผมมาลอง refresh หน้าข้อมูลดูนะครับ ผมจะแก้ของข้อมูลที่ 1 นะครับ กสิกรนะครับ เพิ่มเลข 1 เข้าไป แล้วก็เพิ่มเลข 1 เพิ่มเลข 1 เพิ่มเลข 1 แล้วก็รูปภาพนะครับ เปลี่ยนกสิกรเป็นกรุงเทพนะครับ แล้วก็กดแก้ไขข้อมูลครับ ตัวนี้อย่าลืมไปเปลี่ยนด้วยนะครับ ให้เป็นคำว่าแก้ไขข้อมูลนะครับ เพราะว่าผมก๊อปมาจากฟอร์มเพิ่มข้อมูลนั่นเองนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะเปลี่ยนเองได้นะครับ จะเปลี่ยนมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ Form Edit นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นคำว่าเพิ่มข้อมูลไหมครับ เป็นแก้ไขข้อมูลนะครับ ไหนๆก็แก้แล้วก็ผมมาแก้เลยแล้วกัน โอเค refresh ใหม่ก่อนครับ โอเค กด 1 ส่วนออมทรัพย์ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ครับ เพราะว่าเรากำหนด fix ไว้ให้มันเป็นออมทรัพย์ตลอดอยู่แล้ว ในเมื่อแก้ไขไม่แก้ไขก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับ แล้วก็กด Open นะครับ แล้วก็กดแก้ไขข้อมูล พอกดแก้ไขข้อมูลมาแบบนี้นะครับ จะเห็น array ที่ส่งค่าเข้ามานะครับ เป็น bname กสิกร 1 b type ออมทรัพย์ ถ้าเรายังไม่ได้แก้ แต่ b number เพิ่มเลข 1 มา มีชื่อเพิ่มเลข 1 เข้ามา มีสาขา แล้วก็มีโลโก้เป็น img นะครับ ก็คือส่งรูปภาพเข้ามา แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็น b underscore id นะครับ ก็คือ id ของมันนั่นเองนะครับ เพราะว่าตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ผมจะย้ำเป็นพิเศษว่าการส่ง hidden form ไปก็คือส่ง id เข้าไปแก้ไขด้วย เพราะว่าถ้าไม่ส่ง id มันก็จะหาไม่เจอนะครับ ว่าเราจะแก้ไขของแถวไหนหรือ record ไหนนะครับ ข้อมูลของ ID ที่เท่าไหร่นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้มาดูที่ไฟล์แก้ไขลงฐาน Database นะครับ ปิดโค้ดตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็มาเช็คเงื่อนไขก่อนนะครับ แล้วก็กำหนดค่าโพสต์เข้ามันให้มา สร้างตัวแปรรับค่าโพสต์ของมันที่ส่ง array เข้ามา แล้วก็การเปลี่ยนรูปภาพนะครับ ไฟล์เปลี่ยนรูปภาพ แล้วก็มี else นะครับ new name เท่ากับ b logo 2 นะครับ ถ้าเราไม่ได้อัปโหลดรูปภาพใหม่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นรูปเดิมรูปเก่านั่นเอง แต่ถ้ามีรูปภาพใหม่ก็จะเป็น b logo เท่ากับ new name ส่วนนี้นะครับ โอเคครับผม ในเมื่อเราปิดการเช็คข้อมูลแล้วเรามาลองแก้ไขดูนะครับ เรามาลองแก้ไขดู กด refresh กลับไปนะครับ โอเค ข้อมูลเหมือนเดิมเพิ่มเลขหนึ่งเข้าไป ผมกดแก้ไขข้อมูลนะครับ มันจะขึ้นแก้ไขสำเร็จ จะเห็นว่า ID ที่ 1 รูปเปลี่ยนเป็นของธนาคารกรุงเทพ แล้วก็กสิกรไทย 1 เลขบัญชีก็เพิ่มเลข 1 เข้ามา ออมทรัพย์ สาขาเลข 1 เข้ามา ชื่อก็เพิ่มมา แล้วผมลองแก้กลับให้มันเป็นเหมือนเดิม เอาเลข 1 ออก ให้หมด แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรูปเดิมของกสิกร กดแก้ไข โอเค เรียบร้อยนะครับ พออย่างนี้เรามาเช็คที่ฐานข้อมูลด้วยว่ามันแก้ไขจริงหรือเปล่า โอเค ผมลองแก้ไข ID ที่ 3 จากกรุงเทพนะครับ 1 2 3 แค่ชื่อนะครับ แล้วก็รูป เสร็จแล้วนะครับ กดแก้ไขนะครับ โอเคนะครับ ID ที่ 3 ชื่อเป็นกรุงเทพ 123 เรามาลองดูที่ธนาคารแบงก์ของเรานะครับ ในฐานข้อมูล Database ของเรา จะเห็นได้ว่า Database ของเราก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ID ที่ 3 กรุงเทพ 123 โอเค ผมลองแก้ไขกลับไปนะครับ แล้วก็รูปภาพ เรียบร้อยลองมาเช็คที่ฐานข้อมูลนะครับ กด browse หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการ refresh ของ Database โอเค หายแล้วก็จะเห็นว่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ผมก็จะสอนเกี่ยวกับการขึ้น Front End นะครับ EP นี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการแก้ไขข้อมูลของธนาคารลงบันทึกลงฐานข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ คอร์สออนไลน์ของผมนะครับ ที่จะเริ่มในเร็วๆนี้นะครับ อาจจะยังเป็นไม่ใช่เดือนนี้นะครับกำลังทำคอนเทนต์อยู่นะครับ คอร์สออนไลน์ของผม นี่นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์คอร์สออนไลน์ของผมด้วยนะครับ ราคา 1,999 บาท เป็นการสอนเกี่ยวกับสอนทำระบบร้านอาหารออนไลน์นะครับผม ขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ